นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บุพเพทานาธิกังทัตวาอิธานิรปติสุขัง มุนเลวะสิญจิตังโหติ อัคเคจะ พระทายกังขอความนอบน้อมจงมีแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นบรมครูของเหล่าเทวดาและ มนุษย์ทั้งหลาย ก็ขออนุญาตพระเถระเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านที่มาร่วม เจริญกุศลเนื่องในงานทอดกฐิน สามัคคีปีสองห้า หกห้า เพื่อสมทบทุนสร้างโรงอุโบสถณสำนักปฏิบัติธรรมพุทธเมตตาทับใต้หัวหิน ประจวบคีรีขันธ์ เจริญพรนะโยมนะ ในวันนี้ก็ น่าอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งกับ ญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ ได้มาร่วมงานนะจริงๆงานก็เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ดงานอะไรล่ะ ก็งานบวชเนกขัมมะจารินีนี่แหละ นะเพื่อเตรียมความพร้อม โดยนิมนต์คณะครูบาอาจารย์นะอาจารย์มหาสมบูรณ์ จันทโกอาจารย์มหาสินชัยกันตะสีโลอาจารย์มหามรชัย แล้วก็ภิกษุหลายรูปนะมาช่วย กันประกาศ พระสัทธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของ กฐิน นะกฐิน ทำให้โยมได้เกิดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ กฐินแล้วก็ธรรมะ หมวดอื่นๆเพราะว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเมื่อล่วงการผ่านวัยมานะเออขออภัย ล่วงการผ่านเวลามา ตามลำดับ แต่ว่าเราไม่ได้ศึกษาให้ดีมันก็จะมีความ ผิดเพี้ยนผิดแปลกไปนะการทำตามๆกันมา โดยที่ไม่ได้ตรวจสอบนะที่ไปที่มาเกี่ยวกับเรื่องของ หลักการแล้วก็เหตุผลที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติเอาไว้ก็อาจจะทำไม่ถูกตรงตามพุทธประสงค์การที่ ทำไม่ถูกตรงตามพุทธประสงค์นั่นก็คือว่าเป็นการทำลายคำสอนไปในตัว อะไรที่มันผิดแล้วเราไปทำอ่ะ อันนั้นชื่อว่าเราทำ ทำลายคำสอน ได้ไหม เอาจริงๆมันเป็นอย่างนั้น เนี่ย ผิดจากคำสอนผิดจากพุทธประสงค์ ก็เลยตาสายงานนี้ นิมนต์ครูบาอาจารย์มา แสดงธรรม ด้วยในช่วงวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วก็ยี่สิบแปด ส่วนวันนี้เป็นวัน ที่ยี่สิบเก้านะเป็นวันทอดกฐิน ตามที่ญาติโยมเขาได้ มีใบ เกี่ยวกับเรื่องของใบฎีกานะ ที่คณะเจ้าภาพ ได้จัดทำขึ้นมานะซึ่งเจ้าภาพกฐินปีนี้ก็โยมนภศรเฟื่องจินดาวงศ์ แล้วก็บริษัทสินทิพย์อินเตอร์แพ็คนะที่เรารู้จักกันนะเมื่อกี้นี้ท่านอาจารย์อมรชัยก็ได้ ได้ประชาสัมพันธ์รายชื่อไปแล้ว จุดประสงค์ก็เพื่อที่จะนะสร้างโรงอุโบสถ อุโบสถอยู่ตรงไหน นี่แหละตรงที่เรานั่งอยู่นี่แหละ หลังคายังโปร่งนี่แหละโยมนะ ดีฝนไม่ตกนะ ถ้าฝนตกนี่ก็ ค่อนข้างที่จะลำบากวันที่ยี่สิบเจ็ดตกเปียกนะ น้ำท่วม สระข้างๆเนี่ยดูดออกไปครั้งที่สองแล้วโยมนะ เอาเครื่องสูบน้ำมาสูบออก <coughs> การจัดเตรียมงานก็ ฉุกละหุก เนื่องจากฝนนี่แหละ พยายามที่จะให้ญาติโยมได้มาร่วมบุญกุศลเนี่ย สะดวกเพราะสถานที่นี้ก็มีความ จำเป็นเหมือนกัน นะเกี่ยวกับเรื่องของการเจริญกุศลนะถ้าไม่มีสถานที่มันก็ ลำบาก ใช่ไหม จะขอพูดความเป็นมาเกี่ยวกับเรื่องของโรงอุโบสถสักเล็กน้อย โรงอุโบสถหลังนี้จริงๆถูกสมมติสีมาไปแล้วโยม ก็สามารถใช้ ทำสังฆกรรม ได้แล้ว แต่เนื่องจากว่าการทำสังฆกรรมเนี่ย ถ้าจะทำ มันก็จะมีอุปสรรคในการทำถ้าฝนตกก็ไม่สะดวก ทำกลางวันก็แดดร้อนก็ไม่สะดวก จะทำได้ก็ในช่วงกลางคืน นะกลางคืนนะเพราะอุโบสถเนี่ยสามารถทำ กลางแจ้งได้สังฆกรรม ในช่วงพรรษาแรกนะที่มาอยู่กันก็ได้มา ก่อนจะจำพรรษาก็มีการมาผูกสีมา โดยคณะครูบาอาจารย์วัดเขาสนามชัยนี่แหละมาผูกสีมาอุโบสถแรก ยังจำได้ว่า คณะครูบาอาจารย์ได้ลงอุโบสถท่ามกลางแสงจันทร์ ขึ้นตรงนี้แหละโยมอาจารย์ถามรชัยสวดปาติโมกข์ท่ามกลางแสงจันทร์ นะ แล้วก็อาศัยสถานที่ตรงนี้ นะ ทำสังฆกรรม แล้วก็จะมีโยมทรงกฎนั่นแหละมาช่วยก่อนโยม นะเอาผ้า ผ้าอะไรนะ แบบทุ่งปุ๋ยเนี่ยโยมนะเขาเรียกอะไรเป็นลายๆเนี่ยแบบนี้แหละ เอามาทำแล้วก็มีผ้ากันผ้าเขียวนะ เอามากัน ฝนก็ใช้ได้พรรษาหนึ่ง พรรษาหนึ่งก็ ที่ใช้ต่อไปก็ผุพอดีแหละ นะพรรษาหนึ่ง แล้วก็อีกหลังนี้นะก็อีกพรรษาหนึ่งเหมือนกัน <laughs> สร้าง คุมพระเอาไว้ก็ใช้อีกพรรษาหนึ่งแล้วก็มีหลังใหญ่ นะบางคน ถามว่าอาจารย์อาจารย์จะสร้างครอบไว้อย่างนี้เหรอ โอ้นะ <laughs> อ่า ชั่วคราวอยู่ไม่ใช่เป็นอย่างนี้นะแต่ว่ากันพระประธานไว้ก่อนฝนตกอะไรแล้วก็กันเครื่องมือเครื่องไม้ เนี่ย แล้วโยมนพศรก็ปรารภนะที่จะสร้างโรงอุโบสถ ปีที่แล้วนะ รู้สึกปีที่แล้ว ไม่ใช่งานกฐินนะรู้สึกอาตมาจะทำงานบุญครบรอบวันบวชยี่สิบสองพรรษานะ ในวันที่แปดพฤษภา อ่าใช่ไหมที่อาตมาได้ยินข่าวที่ญาติโยม ปรารภที่จะสร้างโรงอุโบสถ เพราะตอนเพราะตอนแรกอาตมาประกาศไปว่าจะสร้างหลังไม่ใหญ่ ใครมาก็โอ้โหอาจารย์มัน มาตรฐานโลกแล้วเนี่ยว่าไง <laughs> เนี่ยที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าเจ้าภาพใจใหญ่ไง ก็มาขยายข้างหน้าก็ขยายออกข้างหลังขยายออกดีไม่ขยายข้างอีกนะโยมเนี่ย นะ ขยายก็เลยแบบ ใหญ่ แต่ถึงใหญ่ถ้าเรามาเยอะ มันก็แคบเนาะ แคบ เนี่ย เขาโบสถ์ศาลาจะใหญ่ตอนไหนบอกใหญ่ตอนถูว่างั้นนะ ตอนถูทำความสะอาดมันจะใหญ่มาก ไม่เสร็จสักทีแล้วก็เช็ดกระจกเช็ดหน้าต่างตรงนั้นตรงนี้ ถ้าชอบความสะอาดนะ อย่างนี้ <coughs> แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ สร้างขึ้นมาก็เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พระศาสนาให้เป็นสมบัติของพระศาสนา อาตมาก็เพียงเป็นผู้มาอยู่อาศัยเจริญกุศลนะ พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้คำคำหนึ่งท่านพูดได้ดีมากว่าเป็นภิกษุเนี่ย ทำตัวให้เหมือนอะไรท่านว่างั้นนะเกี่ยวกับเรื่องการเป็นอยู่ ให้เหมือนงู ให้เหมือนงูงูมันเป็นยังไงโยมไม่ใช่เป็นงูพิษนะ ทำให้เหมือนงู อาศัยอะไร งูนี่มันอาศัยอะไรอยู่ อาศัยรูหนูอยู่ งูมันขุดรูไม่เป็น แต่อาศัย รูหนูอยู่ หนูมันทิ้งล้างไว้ก็ไปอาศัยอยู่ พระภิกษุก็เหมือนกันให้เป็นอย่างนั้น ให้เป็นอย่างนั้น คืออาศัยสถานที่ที่เขาสร้างขึ้นมา เพราะว่า โบสถ์ โยมสร้างโยมก็ถวายไว้ในพระศาสนา ศาลาก็สร้าง ถวายไว้ในพระศาสนา ห้องน้ำก็ถวายไว้ในพระศาสนา กุฏิวิหารก็ ถวายไว้ในพระศาสนา เป็นของสงฆ์ ใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่ของพระนะโยมนะ ของสงฆ์นะ พระมีสิทธิ์แค่ ใช้สอยอยู่เจริญกุศล งั้นพระก็เลยตั้งอุปมาเหมือนอะไร งู อาศัยรูหนูอยู่ <laughs> ใจให้เป็นอย่างนี้ ถ้าหากใจมันเป็นอย่างนี้ มันจะเบาโยม มันไม่ได้ยึดว่าโบสถ์เราศาลาเรา กุฏิเราห้องน้ำเรา วัดเรา ถ้ามันมีอาการยึดอย่างนี้ มันหนัก มันหนัก อย่าว่าแต่ไปนิพพานเลยนะ ไปต่างจังหวัดเนี่ยก็ต้องกลับมาแล้ว ไปไม่ได้หลังนิพพานไปไม่ได้แล้วถ้าติดอย่างนั้นนะ มันไปไม่ได้ เพราะปฏิปทาที่จะ ไปพระนิพพานเนี่ย ท่านบอกว่า ใจจะต้องไม่คล้องไม่เกาะไม่เกี่ยว เหมือนกับ มือที่แกว่งไปในอากาศ ติดอะไรไม่โยม มันไม่ติดใจของคนที่จะออกจากทุกข์ ใจจะต้องเป็นอย่างนี้ โยมใจเป็นอย่างนี้ไหม อ่างั้นก็อยู่กับสังสารวัฏอีกนานนะ ถ้าใจยังติดตรงนู้นติดตรงนี้ติดตรงนี้นะ ยังอยู่กับสังสารวัฏอีกนาน ใจจะต้องเป็นในลักษณะแบบนี้ จริงๆโยม อาตมา เวลาอ่านพระไตรปิฎกจะคิดถึงปฏิปทาของพระสารีบุตร แล้วก็ชอบพูดประจำว่า เวลาพระสารีบุตร นะซึ่งเป็นอัครสาวกเบื้องขวาผู้เลิศเนี่ย ท่านบอกว่าท่านอยู่สถานที่ใดก็ตาม ท่านนั่งแล้วฝนไม่เปียกเข่าแค่นั้นก็ ผาสุกสำหรับท่านแล้ว พอละ ไม่เอานอนนะโยมนะเอาแค่นั่ง พอที่ฝนตกแล้วไม่เปียกเข่าแค่นั้นแหละพอ นี่คือ อัครสาวกเบื้องขวาผู้เลิศทางปัญญา ผู้เลิศทางด้านปัญญาดูปฏิปทาของบุคคลผู้ มีคุณจะเป็นในลักษณะแบบนี้ ยิ่งมีคุณธรรมสูง มากเท่าไหร่ความมักน้อยสันโดษจะมากเท่านั้น นะอันนี้จะเป็น คุณธรรมของพระอริยะท่านเรียกว่าอริยะวงศ์ วงของพระ อริยะเจ้าเป็นอย่างนี้โยม นะแต่ถ้าว่าวงของปุถุชนเป็นยังไง ไอ้นั่นก็จะเอาไอ้นี่ก็จะเอาไอ้นู่นก็จะเอามันเอาหมดแหละ อันนี้ปุถุชน เอาหมดแต่สุดท้ายเอาได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหม ไม่ได้มันเป็นเพียงความรู้สึกของโลภะที่มันจะต้องการเอาอย่างนั้นเอาอย่างนี้เอาอย่างโน้นเอาอย่างนี้ แต่สุดท้าย มันก็ไม่ได้อะไร เพราะ มันไม่มีอะไรให้เอา <laughs> เอาจริงๆเพราะพูดโดยตัวสภาวะธรรมเนี่ย ถ้าให้ความรู้สึกที่มันจะเอามันก็เกิดดับเปลี่ยนแปลงไอ้สิ่งที่จะเอามันก็เกิดดับเปลี่ยนแปลงแล้วมันจะเอากันได้ยังไง ไอ้ความรู้สึกอย่าง มันก็แค่เพียงอาการที่กิเลสมันหลอกลวงเท่านั้นเองไม่ใช่อาการอย่างอื่นโยมให้จำไว้เลยนะ นี่คืออาการหลอกลวงของกิเลสไม่ใช่อย่างอื่น อืม พระเจ้าก็บอกแล้วบอกเล่าแต่ว่าก็ยังเถียงนะบางบางทีนะปุถุชนนะชอบเถียง <laughs> ชอบเถียง เถียงสัพพัญญูนะ สุดท้ายก็ไม่ได้อะไรไปไอ้สิ่งที่ได้ไปเนี่ย คือบุญกุศลที่สัตว์ทั้งหลายทำเอาไว้เนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ได้ แล้วก็เป็นสมบัติ ของเราแบบจริงๆด้วยนะเป็นสมบัติที่จะไม่สร้างความวิบัติด้วยบุญนะ แต่อย่างอื่นนะบางทีแสวงหามาทั้งชีวิตทั้งหมดทั้งสิ้นที่หามานะกลับเป็นสมบัติที่ วิบัติ นะวิบัติพัดภาค จากสิ่งเหล่านั้น เพราะตอนมาก็ไม่มีอะไรจะมาแล้วจะเอาอะไรไป มันก็ไม่มีอะไรจะเอาไปใช่ไหมล่ะ ก็บุญกุศลบารมีที่เราท่านทั้งหลายเนี่ยสร้างเอาไว้นั่นแหละ เนี่ย งั้นการที่โยมดำริสร้างขึ้นมาโยมก็สร้างเพื่อ ให้เป็นสมบัติของพระศาสนาเมื่อเป็นสมบัติของพระศาสนา ก็ไม่ใช่เป็นของคนใดคนหนึ่ง ก็เป็นของพุทธบริษัทโยมเป็นพุทธบริษัทไหมล่ะ เป็นอุบาสกอุบาสิกาพระภิกษุก็เป็นพุทธบริษัทเป็นหัวหน้าบริษัทด้วย เมื่อเป็นสมบัติของพระศาสนาเราก็มาใช้สอยประโยชน์ร่วมกัน ใช้สอยเพื่ออะไร ใช้สอยเพื่อ สร้างบุญบารมีนั่นแหละอย่างเช่นวันนี้โยมก็ได้มาใช้สอยสร้างอะไร ก็สร้างทานบารมีนะ ก่อนจะถวายทานก็รับศีลก็ชื่อว่าสร้างศีลบารมีแล้ว เรามาบูชาสักการะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราก็ได้บุญ นะเราก็ชื่อว่าเราก็ได้สร้างบารมีในส่วนนั้นๆนี่คือ ประโยชน์ นะที่จะเกิดขึ้นกับ ถาวรวัตถุในวัด ถ้าโยมไม่มาใช้สอย ไม่มาถือเอาประโยชน์แบบนี้สิ่งเหล่านี้มันก็จะผุพังไปตามกาลเวลาของเขานั่นแหละ แต่ก่อนที่มันจะผุพัง เราก็มาถือเอาประโยชน์ คือก่อให้เกิดความสะดวก ในการเจริญกุศลนั่นแหละโยม เคยพูดหลายๆคนว่าถ้าลำพังอาตมาองค์เดียวนะอาตมาไม่สร้างหรอกทำไมล่ะก็ต้องมาถูอ่ะ <laughs> โดยเฉพาะโอ้แต่หลังไอ้ใหญ่โยมถูคนเดียวอ่ะ เราเห็นสกปรกก็ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยชอบซะด้วย ก็ต้องมาเช็ดมาถูมาโน่นมานี่ใช่ไหม ก็อยู่กุฏิหลังเดียวก็ยังต้องถูใช่ไหมทำความสะอาดห้องน้ำก็ต้องล้างต้องอะไรอย่างเงี้ยถ้าหลังใหญ่ถ้าโยมมาอยู่คนเดียวยังอยู่ไหมล่ะ เออ <laughs> มันก็ลำบากใช่ไหมอย่างเนี้ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ให้เป็นไปเพื่อ พระศาสนาให้ใจ ของญาติโยมทุกคนนะที่สร้างให้มุ่งไปอย่างนี้กุศลก็จะเกิดถ้าว่าไปฝากไว้กับตัวบุคคลนะ มันจะลำบาก เพราะว่าหลายคนบอกว่าอาตมาพูดไม่ค่อยเพราะหรอก พูดเพราะไม่เป็นไง <laughs> คือความรู้สึกถ้ามันพูดผิดปกตินี่อาตมาว่า มันดัดจริตเนี่ย คือมันดัดไม่เป็น ก็พูดแบบตรงๆไปตรงๆมานี่แหละ โยมว่าพูดเพราะไหมล่ะ ดีนะอ่าพูดแบบนี้แหละดีแล้ว นะ <coughs> เป็นอย่างนี้ จริงๆโบสถ์หลังนี้ ตอนแรกไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะ ตั้งแต่ หน้ามุกถึงเสาสุดท้ายเนี่ย สิบสามเมตร เจ็ดสิบเซน ร่วมในสิบเอ็ดเมตรสี่สิบเซน ตอนนี้ สิบเก้าเมตร ตั้งแต่หน้ามุกนะสิบเก้าเมตรนะพื้นที่ใช้สอยจากเสาต้นนี้ถึงเสาสุดท้ายสิบหกเมตร กว้าง เจ็ดเมตรห้าสิบ กำแพงแก้วด้านนี้ถึงด้านโน้นสิบหกเมตร ด้านฝั่งทิศตะวันตกถึงฝั่งทิศตะวันออก ยี่สิบเจ็ดเมตร นะโยมที่ฟังรอลุ้นเนี่ยนะ ตัวเลขเยอะขนาดนี้งงแน่ นะ เนี่ย <coughs> อ่าก็ยังไม่กว้างโยม โยมบอกว่ายังไม่กว้างเท่าไหร่นะ <laughs> ก็ยังไม่กว้างก็น่าจะพอดีเลยโยมนะ นะพอดีเราจะสร้างให้เป็นโบสถ์ที่มันอยู่มีน้ำล้อมรอบ ตอนแรกก็จะเอากำแพงเป็นน้ำ เนื่องจากว่า ความรู้สึกอาตมาเวลาไปทำสังฆกรรมที่ไหนก็ตามมันจะมีการระแวงพระเข้าออก นะพระเข้าออกเพราะหากว่า เรากำลัง บวชก็ดีกำลังทำสังฆกรรมอื่นใดก็ดี ถ้าหากว่ามีภิกษุ ก้าวเข้ามาในเขตสีมา อย่างนี้ก็จะทำให้สังฆกรรมเสีย ก็เลยตัดปัญหาก็เอาน้ำเนี่ยเป็นกำแพงไปเลย นะใครจะว่ายเข้ามาก็อันนี้ก็สุดกับวิสัยแล้วนะจะเข้าได้ทางเดียว คือด้านหน้าเราก็มองแค่ด้านหน้าอย่างเดียวเราก็ไม่ต้องมีการระแวง อย่างนี้ นะอันนี้ก็ เป็น บุญกุศลที่ญาติโยมปรารภนะขึ้นในปีนี้ซึ่งเจ้าภาพหลักนะในปีนี้ก็คือโยมนพศรเฟื่องจินดาบงแล้วก็ คณะบริษัทสิรินทิพย์อินเตอร์แพ็คจำกัดครอบครัวเฟื่องจินดาวงศ์แล้วก็โยมสุธี โยมสุภาพรโยมสวรสธัญคุณากร แล้วก็บริษัทเป็นเจ้าของบริษัทพรทิพย์เทเวลนะแล้วก็โยมวิไลลักษณ์โยมแอน นี่ก็ รู้จักกันมานานนะ ตั้งแต่ไปอินเดีย <laughs> ไปอินเดีย ด้วยกันนี่ก็อนุโมทนาทุกภาคส่วนโยม ทั้งญาติโยมที่มาช่วยเตรียมงานทีมงานกุยบุรี มาช่วยตัดหญ้าแล้วก็ทีมงานโยมเล็กโยมทรงกรด นำลูกน้องมาช่วยนะทำความสะอาดสระบริเวณให้ดูสะอาดสะอ้าน นะเพื่อเห็นเราจะเกิดศรัทธาเลื่อมใสแล้วก็ญาติโยมที่มาเปิดโรงทาน ทั้งหมดทั้งสิ้นนะที่ เราทำขึ้นมาก็เป็นบุญเป็นกุศลของทุกคนนั่นแหละบุญเกิดขึ้นในจิตใจของบุคคลใดก็สร้างแต่ประโยชน์สร้างแต่ความสุขให้กับบุคคลนั้นทั้งในโลกนี้แล้วก็ โลกหน้านะฉะนั้นวันนี้ก็ขออนุโมทนากับญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านนะทั้งที่เอ่ยนามแล้วก็ ไม่ได้ เอ่ยนามนะก็ขอกุศลทั้งหมดทั้งสิ้นนะที่เราทั้งหลายได้ สั่งสมอบรมไว้ดีแล้วจงเป็นปัจจัยเราทั้งหลายผู้มีความสุขทั้งในโลกนี้ แล้วก็โลกหน้าถ้าว่าบุญบารมีของเราทั้งหลายบริบูรณ์แล้วก็ขอให้เราทั้งหลาย จงบรรลุถึงมรรคผลนิพพานพ้นไปจากทุกข์ในสังสารวัฏด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ